เพื่อนวันนี้มาเที่ยวสวนนะคะ ดูผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นลูกสาลี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่แก่ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มต้นเลย ดกมาก ดูค่ะ คือดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ มีเป็นร้อยๆต้นเลยนะคะที่นี่ ดูค่ะ
Men du, det är från dina händer, det är från ballong.
ดูค่ะใหญ่ๆที่นี่จะเรียก ลูกแพรลอนนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราน่าจะเรียกสาลี่มั้งคะ ถ้ามันสุก ถ้ามันแบบแก่นี่คงจะแบบ เต็มต้นจนต้นแทบหักเลยมั้งคะ เยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ โอ้ยเยอะมาก มันยังไม่แก่ ดูแอปเปิลค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลต้นนี้ก็ดกนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ แอปเปิลเขียว ดูค่ะ ดูข้างบนนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องย้อนแสงจะเห็นไหมคะ ดูค่ะ เยอะมาก ดูต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นเลยค่ะ ใบไม่มี ใบมีนิดเดียวมีแต่ลูกค่ะ ดูค่ะ ใบแทบไม่มีเลย มีแต่ลูก ดูค่ะ <laughs> สาลี่ค่ะ เหมือนเดิม เราเก็บกินได้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่นี่ค่ะ ยังไม่แก่ ลูกแพรร่อนหรือสาลี่เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดกินดิบๆ มันก็จะกินเหมือนฝรั่งค่ะ แต่ถ้ากินสุกก็จะหวานหอมแบบสาลี่นี่แหละค่ะ อร่อยค่ะ ไปต่อนะคะ ดูดิ ดกทุกต้นเลยนะคะ ดูค่ะ กิ่งนี่แทบจะติดหญ้าเลยค่ะ
Nu sprang ju de iväg.
ดูค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผลไม้บ้างนะคะ ดูแต่เห็ดเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ ดูค่ะ ลูกเยอะมาก ไปต่อค่ะ ไปดูอย่างอื่นบ้างนะคะ
Och jag älskar sånt. Och idag är det kyrka och
ต้นนี้กำลังออกลูกค่ะ ลูกยังเล็กอยู่ ดูต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ดกมากค่ะ ต้นเล็กแต่ดกมาก อันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลแดง มันเริ่มแดงแล้ว วันก่อนลินเก็บแอปเปิลเขียว เต็มต้นเลย ต้นนิดเดียวดูค่ะ ดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ ลาเวนเดอร์ค่ะ ตลอดแถวเลย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ อันนี้เป็นเชอร์รี่ค่ะ ที่เขาปลูกไว้แต่มันยังไม่โตลูก ลูกยังเล็กอยู่เลย ดูค่ะ ถ้าโตคงจะดกมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ จะมาเที่ยวพักผ่อนค่ะ มานั่งเล่น เหมือนสวนบ้านเรา ย้อนแสงเนาะ เพื่อนๆดูต้นเชอร์รี่ค่ะ พันธุ์นี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ มันมีหลายพันธุ์ ดูต้นมัน เปลือกมันลอกเนี่ยค่ะ ลอกเหมือนเชอร์รี่ เอ้ย เหมือนไม่ใช่ เหมือนริบบิ้นเลยอ่ะ เงามาก ดูดิมันลอกเต็มเลย เห็นไหมเนี่ย ดูค่ะ ลูกยังเล็กเลย ไปดูอย่างอื่นดีกว่าค่ะ แวบๆขาวๆ โอ้โห มาเที่ยวสวนก็ยังจะมาเจอเห็ดอีกเนาะ สนามหญ้า แชมปิญอง <laughs> ไม่เอาค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวค่ะ เราไม่เก็บเห็ดค่ะ
Inte så här dekorativ så här
ดูต้นนี่ ใหญ่มากมาย ต้นไทรค่ะ
Ja.
น่าจะ หลายร้อยปีแล้วมั้งคะ
Det ära att du kunde komma och vara här på min födelsedag.
ดูค่ะ ต้นเดียวนะคะ มันแยกกิ่งก้านสาขาอยู่ เห็นไหมคะ โอ้โห ใหญ่มาก ที่นี่ทุกอย่างก็ เก่าแก่มากค่ะ เหมือนบ้านก็จะอยู่กันแบบเป็น100 ปี200 ปี แต่ว่าเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะดูแล ทาสีดูแลทุกปี
Det är
ดูต้นไม้แต่ละต้น
Uppleva. Det är intressant att uppleva.
โอ้โห เพื่อนๆ ดูค่ะ ไม่แกว่าแกเดนสเกง
Går det bra? Jag kan hjälpa dig? Ha? Går det bättre?
สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้ลินซูมนะคะเนี่ย โอ้ย ชื่นใจมากเลย อย่าว่ากันนะคะ ลินถ่ายนานเพราะว่าลินชอบมากต้นเนี้ย ลินปลูกที่บ้านนะคะ แต่ว่า จะได้อย่างนี้ไหมเนี่ย ดูเขามาเที่ยวกัน ดูค่ะ ให้เพื่อนๆดูอีก ตลอดแนวนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะกลับกันแล้วค่ะ ผลไม้ก็ดูแล้วเนอะ ดอกไม้ก็ดูแล้ว สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวลินรอมันโตก่อนนะคะที่บ้าน เดี๋ยวลินจะถ่ายเพื่อนๆดูที่บ้านบ้าง <laughs> แต่คงไม่สวยขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาคงปลูกหลายปีแล้ว ดูดิคะ มันแบบสวยมากๆ ดูค่ะ ตลอดแนว อันนี้ก็จะเป็นชมพู ชมพูเห็นไหมคะ อันนี้ช่วงนี้จะเป็นสีม่วงอ่อน ม่วงอ่อนกับชมพู แล้วก็ฟ้าม่วงรวมกัน ดูค่ะ ดูค่ะ มันจะย้อนแสงนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูค่ะ ชมพูอย่างเดียวเลยตรงนี้ ดูค่ะ สวยมากๆ ดูดิ โอ้ย จะเป็นลม สวยมาก โอ้ย ดูดอกมันค่ะ มันจะเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ